สอนวาดหมีเท็ดดี้ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดวงรีขึ้นมาเป็นใบหน้าหมีค่ะ และครึ่งวงกลมเป็นหู จากนั้นวาดลำตัวลงมา ลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะคะ วาดตัว U จากนั้นวาดแขนนะคะเข้าหากันแบบนี้ จากนั้นขีดตรงนี้เพื่อที่จะแยกขาออกไปค่ะ เนี่ยค่ะ ท้องกลมๆ จากนั้นวาดดวงตา ตรงนี้จะเป็นจมูกนะคะ มีดีเทลจมูกปาก แก้มจะให้เป็นรูปหัวใจค่ะ จากนั้นใส่ใบหูข้างใน เราให้เขาถือลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งเป็นรูปหมีแล้วกันค่ะ เนี่ยค่ะ วาดไปเลย เป็นหมีคู่กัน2ตัว ดูน่ารักดีนะคะ จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่าง ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ วาดในส่วนหัวก่อนนะคะ โดยขีดตามเส้นที่เราร่างไว้แบบนี้ค่ะ ตรงแขน จากนั้นก็จะเป็นขา แขนอีกข้างหนึ่ง วาดใบหูค่ะ แล้ววาดหน้าลงมา และวาดลำตัวมาแบบนี้เลย และขา จากนั้นท้อง จากนั้นมาใส่รายละเอียดดวงตาค่ะ นี่ค่ะ ตากลมโตดำๆ วาดวงกลม วาดจมูก และปาก และแก้มรูปหัวใจค่ะ จากนั้นวาดใบหูถมดำ ด้านในแบบนี้เนาะ โอเค จากนั้นมาขีดลูกโป่งนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าหมีที่เราร่างไว้ จากนั้นวาดดวงตา วาดปาก มีเส้นแบบนี้นิดนึงให้ดูน่ารักขึ้นมา จากนั้นก็วาดหมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกโป่งนะคะ หมีคู่กัน โอเค วาดดวงตา ปาก นี่ค่ะ มีแก้มแก้มหน่อยๆเนาะ ขีดขั้นตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมีเท็ดดี้แบร์ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ